อันนี้เท่าไหร่ดีกว่า
เอา70,000ได้ไหมพี่
รู้ได้ไงเป็นอวะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ผมซื้อมามีประกัน
ดีกว่าเท่าไหร่
ประกันเหมือนกัน ผมเอา
น้องโต๊ะนะครับ
สวัสดีครับ อีกแล้วพี่เจอกันอีกแล้ว
เจออีกแล้วมาดูที่มีอะไรบ้าง
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเปิดก่อนเลยพี่เอาเปิดดูก่อนเลยพี่
เปิดเลย มาดูขอดูหน่อยแล้วกันนะ
สดได้จัดไปพี่เผื่อได้ซื้อ
มีอะไรบ้าง นี่เหรียญแอปเปิลนี่ปี 21
Apple ปี21ใช่ครับ
แอปเปิลปี21นะ
สวยเลยอันนี้
สวยแอปเปิลนี่ก็สวยสแตมป์นี่ก็ปี 21
อะไรเงี้ยครับ ใช่เจอก็ซื้อ ใช่ครับสวยเหมือนกัน
ชื่อจริงเขาชื่อ ศักดิ์เสือ นี่รุ่นศักดิ์เสือ
อ๋อ สักเสือเหรอพี่
ศักดิ์เสือนะ
โอ้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เหรียญสแตมป์รุ่นศักดิ์เสือปี21 สร้างไม่กี่เหรียญสร้าง
อืม
5,000 เหรียญเอง
สร้างน้อยพี่ทองแดงสร้างน้อยตะกั่วสร้างอะไรนะพี่ตะกั่ว
สร้างน้อย ตะกั่วสร้าง56ถ้าเป็นนวะสร้าง53เนื้อเงินสร้าง 33โอ้ยอันนี้
33 สวย
หางกระดกเอ้ย เอานี่หางตรงนี่
สองหางตรง 21 ใช่ครับ
21หางตรง ไม่เสา5
เสือมีจูนี่อันนี้
นี่ผิวสวยด้วยดิ
สวยสวยนี่สวยพี่
โอ้ย อันนี้เท่าไหร่ดีกว่าเนี่ยอันนี้เท่าไหร่ดีกว่า
เอา70,000ได้ไหมพี่
เฮ้ยใช่เหรอ
เอา12.5แล้วกันพี่มันจริงมันเล่นไม่ถึงหรอกแต่พามันสวยด้วย
12,500 ได้สวยอันนี้ได้ลุ้งจริง
ผมซื้อแพงหน่อยนึงครับ
นี่ได้ลุ้งจริงนี่ลงรูปให้ดู ได้ลุ้งเลย
สวยสวยติดลุงๆหน่อย
ลุ้งหน้าลุ้งหลังเลย ลุ้งหน้าลุ้งหลังเลย
ติดด้านหน้าจอตลอดตลอดนะพี่
อ๋อนี่
สวย
พระย่อยจัดเลยเนี่ย
อันนี้นวะ
บัวเล็ก อันนี้นวะเหรอเอานวะถือว่าเป็นหลักดิ
นวะพี่อันนี้นวะ ใช่อันนี้นวะเหมือนกันครับ
ไม่จริงเปล่า แล้วเรารู้ได้ไงเป็นนวะ
ผมซื้อมามีประกัน <laughs> ประกันเหมือนกันไงพี่แต่คือเราดูตัวตัดแล้วไงพี่ตัวตัดมันก็เป็นนวะแล้ว
มีประกันนวะ
ก็ไปยิงไปยิงมายิงเนื้อมาแล้วด้วยอันเนี้ย
อ๋อยิงเปอร์เซ็นต์มาแล้ว
ยิงมาแล้วใช่ครับยิงมาแล้วนี่พี่
คือสีก็จะเป็นเงินเลย
ใช่แต่คือพื้นฐานนะผมคิดว่าก็ต้อง 5-6% ขึ้นไปนะพี่ถ้าจะตีเป็นนวะถ้าต่ำกว่านั้นมันก็จะไม่สากลพี่จะไม่สากลใช่
ถึงจะเป็นนวะ การแยกเนื้อนวะเนี่ยของ บัวเล็กเนี่ยจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะ
ครับ
ก็คือบัวเล็กเนี่ยเขาจะมี3ตัด เขาเรียก 3บล็อก
ครับ ใช่สามบล็อก
บล็อกแรกเลยที่นิยมสุดก็คือ ขอบสตางค์
นวะขอบสตังค์ครับ
ขอบสตางค์ก็คือจะมีอยู่ในเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดง
ใช่พี่ ใช่พี่
แล้วก็มีบล็อกสายฝนสายฝนจะมีแต่ทองแดงอย่างเดียวแต่สายฝนสวยสุดเลยนะ
สาย สายฝนมีหนังทองแดง สวยพิมพ์ดีปึง
ผิวจะสวยสุดเลย
ผมชอบนะส่องไปมันเส้นๆโอ้สวย
โอ้เส้นเสี้ยนเลยแต่เขาจะมีเฉพาะเนื้อทองแดง
ยิ่งเจอสวยๆ ใช่ครับ
และอีกอย่างก็คือบล็อกก้อนเมฆเป็นเหมือนกะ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 หน่อย
ครับ เป็นกากาตรงพื้นเหรียญ
แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นนิยมสุดตัวตัดนิยมสุดก็ต้องเป็นขอบสตางค์
ใช่ ขอบสตางค์ใช่พี่
อันเนี้ยน่าสนใจแล้วก็มีอุ้ยกระแสเลยหน้าเสือ
ใช่
เพิ่งออกข่าวเนี่ย
โหมาแล้ว มาแรงเลยพี่ตอนนี้
ออกข่าวช่อง3
มาแรงเลยตอนนี้
เที่ยงวันทันเหตุการณ์
ใช่พี่มาแรง
ผมลงคลิปไว้ไปดูได้ Facebook
แล้วตอนนี้ไปหาซื้อราคาเดิมไม่ได้ด้วยโอ้โหไม่ได้แล้ว
ออฟแสนสุขพระเครื่อง ไม่ได้ ผมอยากสะสมข่าวที่เกี่ยวกับข่าวประสบการณ์ของหลวงปู่สุดวัดกาหลงเอามาเผยแผ่ใน Facebook
อ่าครับ
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูมันจะได้ไม่เลือนหายไปบางทีมันเลือนหายไปนะ
ใช่ใช่พี่มีนะตำเขาเรียกว่ายังไงพี่แต่ก่อนอะเนาะที่ยังไม่ได้ทำคลิปยังไม่มีโซเชียลมันก็ออกข่าวออกอะไรกันอยู่อะพี่
โอ้เยอะแยะหมดเลยแล้วเราเสียดายบางทีมันกลายเป็นแค่เรื่องเล่า
ใช่ ใช่ ทีนี้เราก็จำไม่ได้แล้วไปหาดูย้อนหลังรายการไหนก็ไม่รู้
แล้วคนรุ่นใหม่อ่ะจะรู้ได้ไงว่ามันจริง
ใช่ใช่
ถ้ามันไม่มีข่าวจริงผมเลยอยากจะ
ใช่มันไม่มีข่าวจริง
ขออนุญาตตามสื่อต่างๆอ่ะเอามารวบรวมไว้ในหน้าสายเรา
ๆเผื่อเราเจออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เผื่อ คนรุ่นใหม่เจอจะได้รู้ว่าเหรียญนี้ประสบการณ์ดีนะเหรียญนี้ประสบการณ์ดีแต่ตามจริงแล้วหลวงปู่สุดนะ
และ
ประสบการณ์ดีทุกรุ่นเลย
อืมทุกรุ่นใช่พี่ทุกรุ่น
แต่วันนี้เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า
ตรงนี้ก่อนมาพี่
เช่าหาพระสวยแท้
อืมมาพี่
สองคนนี้สวยเอาคู่นี้ดีกว่าเท่าไหร่
ผมเอา 22พี่ออฟคู่
22เหรอ15แล้วกัน15แล้วกัน
15ขาดทุนว่าขาดทุนว่าพี่ครับ จู่ใหญ่มันไม่ได้เจอสวยขนาดนี้พี่ออฟใช่บล็อกเนี้ยมันไม่เคยเจอสวยขนาดนี้ผมก็เลยแบบยังไม่ได้ขายด้วยก็เลยเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ คือเราเปิดราคาที่คิดว่าพระสวยหายากพระถูกใจเรา
อ่าใช่ ใช่ใช่พี่
ผมก็ต่อในราคาที่ถูกใจผมเหมือนกัน
ใช่เพราะถามเอาจริงๆมันเล่นกันเท่าไหร่3-4 พันเองพี่ไม่ได้แพงอยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่า พี่ซื้อให้15 5เนี่ยองค์เนี้ย เป็นนวะถ้าเป็นนวะพี่จะไม่ขาดทุนแต่ต้องมีใบฮะมีใบเช็คโอเคปิดให้
พี่ไม่ต้องห่วงมีใบแต่ผมเอาใบให้ โอ้โห
15 15 5
ขอบคุณมากครับ
แบ่งกันไปนะ
ผมจะดีใจไหมเนี่ยผมขาดทุน500 500
ตอนนี้ผมเปิดช่อง YouTube ใหม่ด้วยเป็น YouTube ออฟแสนสุข FC
อ๋อเป็นช่อง อ๋อช่องใน YouTube ใช่ไหมพี่
ไปกดติดตามมาได้นะครับวันนี้ผมออฟแสนสุขเคลื่อนนะครับแล้วก็น้องโต๊ดนะมีอะไรฝากไหม
ได้ อ่า ครับผมก็ช่องทางการติดต่อของผมก็คือชื่อเฟซตามชื่อเฟซเลยพี่โต๊ะศิริวัฒน์ครับผมเป็นภาษาไทยนะผม ได้เลยครับพี่ยินดีรับเช่าปกติเบอร์โทรศัพท์ก็098เดี๋ยวนะครับพี่ 0968292952ครับพี่
แล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย ก็ได้
ครับ
เป็นพระสวยนะแล้วก็พระย่อยๆก็ติดต่อได้พระย่อยก็สวย
ครับ ใช่ครับ
พระหลักก็สวยนะครับ
ก็พยายามจะซื้อสวยๆไปก่อนมันขายง่ายใช่ขายง่าย
ขายง่ายวันนี้ผมออฟแสนสุภเครื่องนะครับแล้วก็น้องโต๊ดนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ